ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นี่จากตัวเอง
อยู่ไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
โอเคนะครับ
เสียงมันดังมากๆแต่ผมเชื่อตอนที่ผมร้องเพลงและดีดกีตาร์เนี่ยมันจะมีลำโพงอยู่
นามสกุลสีแดงและพัดลมสีเขียวนะครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนจะได้ยินเสียงดังเพราะว่าผมลืมเอาอุปกรณ์บางอย่างมาทำให้
กลับไปบอกผู้ปกครองได้เลยนะครับว่ามีแฟนแล้ว
ใช้ลำโพงไม่ได้ ใช้ไมค์ไม่ได้
พาไปพ่อแม่ดูตัวนะ เดี๋ยว
โอ้
ช่วงเวลาพิเศษและการโชว์แสดงพิเศษจากยูทูบเบอร์ Yes I Go ค่ะ
ก็ tukar ini dok ke. Yo kena musim kat tu. Oh, si.
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เก็บอาการหน่อยครับเก็บอาการนิดนึง
นี่จากตัวเอง
ไม่สวยจริงทำไม่ได้นะครับ
พอดีว่าผมรีบกลับบ้านเดี๋ยวฟังเพลงเลยนะ
ครับ
โอเคเพลงนี้นะครับนายอัสอารีดอดอ แผนกบัญชีใช่ไหม
ครับ
ฝากให้กับ ด้วยความรักความรัก ผมขอสองเพลงอยู่กับผมอย่าไปไหนนะครับ For me, just like you, how romantic, life and beauty, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will always give you understand. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes so heart and mine. Okay, baby, yeah. Dancing in the dark, you between us, barefoot on the grass, perfect and all I love you, baby, perfect. สุดท้ายอันนี้เพลงสุดท้ายผมรู้ว่าเพลงนี้หลายๆคนรู้จักเป็นเพลงที่พวกใส่ผ้าละหมาดร้องบนภูเขาอะครับ รู้จักไหม สุดที่รักโปรดกลับเอาแบบดังๆเลยนะ ต้องเอาเปลี่ยนทำยูทูบเลย เพลงเมื่อกี้ผมพอหลายคน นะทุกคนแบบดังๆเลยนะ มีความเคยเป็นเหมือนกับ ฉันที่เคยให้รักและกอดกันในฝันของสองเรานั้นไม่เหมือนกัน เวลาตอนที่เรารักกันทำให้เราได้เรียนรู้จักกันทำให้ความรักของสองเรานั้นไปกันไม่ได้ จะชั่วจะดีจะเลวจะร้ายแค่ไหน จะผิดจะเปิดจะโกรธจะเกลียดยังไงก็ออกไลน์จะซุกจะซ่อนยังไงและสุดจะลึกเท่าไรสุดท้ายคงได้รู้ เวลานี้เป็นเวลาที่เธอไม่อยู่จะรักจะรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดจะกลับใจก็แค่จะอธิบายว่าฉันนั้นยังไม่มีใครและใจมันยังรักเธอสุด ว่าฉันยังรักเธอสุดที่ ทำไมได้ ไม่พูดว่ารักเธออยากขอโทษเธอจริงๆโอ้ฝั่งซ้ายมือนี่ดังสุดเลย โอ้โห อีกครึ่งหนึ่งได้ จะทำยังไงฉันก็ยอมแค่เพียงเธอนั้นได้หันมอง กินข้าวด้วยกันและกลับมาเหมือนเดิม จะดุจะด่าฉันก็ยอมแค่เพียงเธอนั้นได้หันมอง มองฉันให้ลึกถึงหัวใจ จะชั่วจะดีจะเลวจะร้ายแค่ไหน จะผิดจะเปิดจะโกรธจะเกลียดยังไงก็ออกไลน์จะซุกจะซ่อนยังไงและสุดจะลึกเท่าไรสุดท้ายคงได้รู้ เวลานี้เป็นเวลาที่เธอไม่อยู่จะรักจะรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดจะกลับใจก็แค่จะอธิบายว่าฉันนั้นยังไม่มีใครและใจมันยังรักเธอสุดที่รักโปรดกลับมาได้ไหม มาปรับความเข้าใจ ว่าฉันยังรักเธอสุดที่รัก ใจฉันยังคงพร่ำเพ้อถึงดอกกุหลาบที่ไม่ได้เจอ ยังพูดว่ารักเธออยากบอกโทษ เธอจริงๆช่วงสุดท้ายแล้ว สุดที่รักโปรดกลับมาได้ มาปรับความเข้า ว่าฉันนั้นยังรักเธอสุดที่รักใจฉันคอยพร่ำเพ้อ ตลอดเวลาที่ไม่ได้เจอ ให้พูดว่ารักเธออยากขอโทษเธอที่รักโปรดกลับมาได้ไหม มาปรับความเข้าใจ ว่าฉันนั้นยังรักเธอรักเธอสุดที่รักใจฉันคอยพร่ำเพ้อตลอดเวลาที่ไม่ได้เจอ ให้พูดว่ารักเธออยากขอโทษเธอจริงๆ
เรามีของขวัญเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์ก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับ ที่ได้มางานในวันนี้ครับ
จริงๆผมมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับพอดีว่า ผมมีเพื่อนผมฝ่ายการบัญชีส่วนใหญ่เป็นเพื่อนผมแล้วก็ครูใดคนที่เล่นกีตาร์ผมกะมา
ครับ
จะกะมาที่นี้เพื่อมาเชียร์เขา
ครับ
แต่ว่าพอมาปุ๊บ ผมรู้สึกแบบมันอยู่ไม่ลอยอะพี่พอเห็นไอ้กีตาร์มันเนี่ยอยากจะดีดแล้วก็ผมก็เลยให้คนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขา
ครับผม
ในนี้แม้แต่เขาพูดคุณครูต้องฟังเขาทุกคนเลยเขาบอกเขาชื่ออะไรเนี่ยเขาบอก
คนไหนครับโชว์ตัวหนะครับคนไหน
หน้าตาหล่อๆด้วยเขาบอก <laughs> ไอ้นี่เราเล่นเราเล่นเราเล่นเขาก็มาบอกปุ๊บผมก็เฮ้ยได้ก็เลยมา
ด้านหลังนะครับ
ความรู้สึกที่ผมได้มาวันนี้ครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ย้อนกลับไปในวัยที่ผมยังเป็นเด็กนักเรียนมีเพื่อนๆดูแต่ละคนปากแดงเลย
ครับ ครับผม
โอเค ผมดีใจดีใจมันอบอุ่นครับ
ครับผม
คนนี้เขาไม่ค่อยอยากถ่ายรูปกับผมผมเจอหน้ามันทุกวันเลย เพื่อนผม
เพื่อนกันเองนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยครับ
อ่ะ แป๊บนึงนะคะเขาถ่ายรูปไปนะครูขออนุญาตหนู ใครที่บอกว่าพูดแล้วครูต้องฟังทุกคน อยากเห็นหน้า คนไหนคะ แน่จริงแสดงตัวนะคะครูรู้สึกว่าคุ้นๆคนที่มีอายุมากไหม อาซาลีเหรอ
หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า
อาจารย์คะ
ผมเรียกอาจารย์สุภาพนะหัวหน้าจริงจังหรือว่าเราล้อเล่นเนี่ย
อยากรู้เพราะว่า
ไม่ ไม่ยาซีนล้อเล่นเองอ๋อครับไม่คือว่าหัวหน้าจริงจังยาซีนก็เลยตกใจกลัวจะทำให้เขา
อ๋อ ไม่ ถ้าอาซาลีนั้นที่ตั้งใจฟังที่ครูทุกคนต้องฟังเพราะเขาพูดไม่ชัด ก็เลยต้องตั้งใจฟัง พี่เข้าใจ อ๋อแล้วเขาก็บอกด้วยว่าเขาหล่อสุดในอาชีวะ
ไหนคนไหนคะไหนคนไหนอยากรู้จักคนหล่อไหม
ไหนออกมาหน่อยเร็ว เอาไม่แน่จริงนี่ว่าออกมาเลย
หนึ่ง สอง สาม
อยากดูคนหล่ออ่ะ
อาลี ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ถ้าเป็นลูกครูจริงต้องกล้าออก
ปรบมือต้อนรับคนหล่อเลยค่ะ อยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ ว่าหล่อสุดในอาชีวะ
มีแม่สองคนนะคะอ่ะให้แม่อีกคนหนึ่ง
นี่สอนเจอกันทุกวันนะความหล่ออยู่ตรงไหน หล่อไหมคะ หล่อที่สุด
ผมแกล้งเพื่อนครับ
เอากระปุก ไปใส่น้ำแล้วก็ดูตัวเอง
ไม่รู้จะพอไหมนะกระปุกนะ
ครับในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตอาจารย์สุภาพรนะครับ มอบของที่ระลึกนะครับ ให้กับศิลปินของเรานะครับ ถ่ายรูปภาพถ่ายรูปร่วมกันนะครับ รูปละร้อยนะครับ
เราแม่แล้ว ไม่เคยเห็นยาซีนเขินนะ
ขอบคุณมากขอบคุณคนนี้มาก
เขาไปมาหลายเวทีมากหนูไประดับนานาชาติมาแล้วเนาะนะไประดับมหาวิทยาลัยคือใหญ่ยิ่งใหญ่มาแล้วอะเดินทางมาทั่วโลกพูดได้หลายภาษา
ครับ
แต่ครูไม่ค่อยเห็นแกเขินเหมือนวันนี้ครูว่าแกเขินเขินเพราะคงมาเห็นสาวปากแดงที่นี่
ดูชอบใจ
ค่ะ หนูนั้นขอบคุณพี่พร้อมๆกันนะคะ
ครับครับครับ
1 2 3
ครับ ครับ เอ๊กลับแล้วมาได้รางวัลด้วย
ครับ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลังจากวันนี้ไปนะครับยอด
ขอบคุณมากครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์คงเกินเพิ่มอีก 1,000 ใช่ไหมครับ
เสียดายผมไม่ได้พาไมค์มาถ้าผมมาน่าจะ
ครับต่อไปนะครับเราจะจับรางวัลอีก 20 รางวัลนะครับ 20 รางวัลขอ
เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งกล้องที่ไหน
เรียนเชิญอาจารย์วัชรินทร์นะครับให้เกียรติมอบจับฉลากนะครับ
อ้าวน้องน่าจะมีใช่ไหม
20 รางวัลนะครับ
จำได้เซฮะ เซฮะ น้องเพื่อน ครับ
สำหรับใครนะครับที่กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมเป็นแฟนคลับเขาต่อไปนะครับ
โอ้คนนี้สวยมาก นี่ โอ้ โอ้โห
20 รางวัลจากมหาวิทยาลัยนะครับ
คนหล่ออาชีวะครับเนี่ยโอ้
จะเป็นของใครเรามาลุ้นกัน
ย ไปละ
ปวส 1/1 อาหารและโภชนาการสวยพระสุรงเส้นครับ
เยอะ เยอะชอบ
ปวส 1/1 การบัญชี รามาครับ
โอเคเพื่อนๆผมขอกลับแล้วนะพอดี ผมต้องรีบทำเวลาเนื่องจากต้องไปบ้านยายแล้วก็มีประชุมอีกแต่เดี๋ยวเกี่ยวกับฟุตบอลปัตตานี FC เจอกันใหม่ครับบายผมรู้ว่าวันนี้อาจเสียงมันอาจจะไม่ชื่นหูเหมือนคลิปอื่นๆเพราะว่าผมไม่ได้เอาไมค์มาแบบที่บอกเลยเพราะฉะนั้นทนหน่อยนะถือว่าวันนี้เป็นคลิปพิเศษผมไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแล้วเจอกันใหม่ครับบาย
และคนสุดท้าย นายวีรปานสาและปวส 1 ศิลปกรรมครับ